คุณพ่อคุณแม่
อ้าว
คุณพ่อคุณแม่
น้องอายคิดถึงที่สุดในโลกเลย
พ่อก็คิดถึงน้องอายครับ อืม
วันนี้น้องอายดื้อกับพี่อ้อยหรือเปล่าคะ
ไม่ดื้อค่ะ พออากิจมาส่ง
อืม
น้องอายก็ทำการบ้านทำการบ้านเสร็จ
อืม
อาบน้ำทานข้าว ไม่ดื้อเลยค่ะ
ดีมาก
ใช่ค่ะน้องอายไม่ดื้อเลยค่ะ แต่ว่า พี่ขวัญกฤษนะคะเพื่อนคุณดา ดู ดูค่ะมันก็แบบว่ามาส่งน้องอายที่บ้านต้องหลายครั้งแล้วอะค่ะพออ้อยชวนเข้าบ้านมันก็ไม่ยอมเข้ามาสักทีเลยค่ะ
อ๋อคุณกฤษน่ะเขาอาจจะคิดว่าคนใช้บ้านเนี่ยหน้าเหมือนอุรังอุตังอะสิเลยไม่กล้าเข้ามาก็ได้นะจำไม่อ้อยจ๋า
นั้นนั่นทีนั้นนั่นหน้าเหมือนกอริลลาฉันยังไม่เคยว่าสักคำ
นี่นี่อ้อย
ค่ะ
เมื่อไรจะจำทางไปโรงเรียนน้องอายได้สักทีฮะเวลาฉันกับคุณดาไม่ว่างเนี่ยจะได้ไม่ต้องไปรบกวนคุณกฤษเขา
คุณผู้ชายคะ โรงเรียนน้องอายอะไกลไกลทางก็หลายโค้งหลายเลี้ยวเงี้ยอ้อยอ้อยจำไม่ได้หรอกค่ะ แล้วอีกอย่าง <laughs> เอออ้อยว่าอ้อยอ้อยไปโรงเรียนน้องอายไม่ถูกก็ดีเหมือนกันนะคะ ก็แบบว่าเวลาที่คุณผู้ชายกับคุณดาไม่ว่างไปรับใช่ไหมคะ พี่ขวัญกฤษจะได้ไปรับแทนนะ แล้วพอพี่ขวัญกฤษเอาน้องอายมาส่งที่บ้านอ้อยก็จะได้เจอหน้าพี่ขวัญกฤษของอ้อยบ่อยๆ
นี่ระวังนะน้องอ้อยนะถ้าเกิดคุณกิตเขาเจอหน้าอุรังอุตังแกบ่อยๆเนี่ยเขาอาจจะกลัวแล้วก็ไม่กล้าแล้วก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วก็มาจับแกส่งเขาดินก็ได้นะน้องอ้อยนะนี่จะหาว่าข้าไม่เตือน
ถูก
ถ้าอุรังอุตังอย่างฉันโดนจับกอริลลาอย่างน้าก็ต้องไม่รอดมันต้องถูกจับใส่ในกรงเดียวกันเหมือนกัน
โอ้ยเอาละเอาละแยกย้ายกันไปทำงานเถอะมาน้องอายไปกับคุณแม่นะคะ
หาแม่นะ
บาย
ไป
ก็เกาะติด
คุณประทู คุณประทู
ดูว่าจะกลับบ้าน
กัน ฉันก็ควรจะโกรธเธอ เธอก็ควรจะเกลียดฉัน
ฮัลโหล สวัสดีจ้า
พระทูกลับบ้านหรือยัง
ยังไม่กลับเลยจ้า พี่กฤษมีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ จู่ๆโทรมาถามหาปะทู
คือ พี่มีธุระจะคุยกับพระทูนิดหน่อยนะ พี่ขอเบอร์พระทูได้ไหม
ได้จ้ะ ศูนย์แปดหนึ่ง
ขอบใจนะ
จ้ะ สวัสดีจ้ะ ชม
หืม
พี่กฤษโทรมาขอเบอร์ปะทูจากฉันด้วย
หืม พี่กฤษเนี่ยนะโทรมาขอเบอร์ประทู
พักเนี้ยพี่กฤษพูดถึงปะทูบ่อยๆ เป็นไปได้ไหมที่พี่กฤษจะชอบปะทู
บ้าหรือเปล่า พี่กฤษเนี่ยคิดว่าปทูเนี่ยเป็นเมียน้อยท่านประธาน แล้วเวลาเจอกันทีไรเนี่ยนะ นางปทูก็พูดจาประชดประชัน กลั่นแกล้งพี่กฤษสารพัด ฉันว่า ไม่มีทางหรอกที่พี่กฤษจะคิดแบบแฟนกับปทู
ถ้าพี่กฤษไม่คิดแบบแฟนกับปะทูแล้วทำไมพี่กฤษถึงถามหาปะทูบ่อยๆอ่ะ
ก็ ก็นางปทูมันขยันสร้างวีรกรรม พี่กฤษเขาก็คงอยากรู้อยากถาม เผื่อว่าถ้าเจอจะได้มีเรื่องประชดประชันกลับบ้างละมั้ง อืม
สวัสดีครับคุณอาลี
ชื่อสุรีค่ะพี่ไม่ใช่อารี
เออ ขอขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับคุณสุรี เอ่อเห็นทีมงานของผมบอกว่าคุณสุรีต้องการความช่วยเหลือผ่านทางรายการของเรา คุณสุรีเดือดร้อนอะไรเล่ามาได้เลยนะครับ
เมื่อคืนจันเพื่อนหนูมาหาที่ทำงานบอกว่าเมียใหม่พ่อเขามีชู้ แต่หนูงานยุ่งมากเลยขอตัวไปทำงานค่ะหนูไปไม่นานนะคะไปประมาณสิบห้านาที พอเดินกลับมาจันก็หายไปแล้วค่ะ หนูก็คิดว่าจันกลับบ้านแต่พอโทรไปถามก็รู้ว่าเขายังไม่กลับโทรเข้ามือถือเขาไม่รับสายค่ะ
แล้ว แล้วตอนนี้คุณจันเป็นไงบ้างครับติดต่อได้หรือยังครับ
ยังเลยค่ะ จันหายไปตั้งแต่เมื่อคืนวันนี้งานก็ไม่ไปทำ ตอนนี้บ้านก็ไม่กลับ หนูกลัวว่าจันจะกลุ้มเรื่องพ่อเขาจนคิดสั้นค่ะ ถ้าเขาเป็นอะไรไปหนูต้องรู้สึกผิดไปตลอดชีวิต เพราะถ้าหนูสนใจฟังปัญหาของเขามากกว่างานเขาคงไม่เครียดจนหนีไปไม่กลับบ้านกลับช่องอย่างนี้หรอกค่ะ
คุณจัน คุณจันเพื่อนคุณสุรีครับ ผมรู้นะครับว่าคุณกำลังกลุ้มใจ แต่เพื่อนคุณต้องทำงาน ทำไมคุณถึงไม่เข้าใจเขาบ้างครับทำไมคุณต้องหนีไปทำไมคุณถึงไม่รับโทรศัพท์ทำไมคุณถึงต้องทำให้คนอื่นเขาเป็นห่วงคุณมากขนาดนี้ด้วย คุณเห็นแล้วใช่ไหมครับ ว่าเพื่อนคุณเนี่ย เขาทุกข์มากขนาดไหนที่คุณหายไป ถ้าคุณได้ยินเสียงผมแล้วผมขอสั่งให้คุณโทรกลับทุกสายที่โทรหาคุณด้วยเดี๋ยวนี้ เลิกให้คนอื่นเขาเป็นห่วงคุณสักที
โอ้ นี่ ทำไมพี่กิตเขาต้องอินขนาดนี้ด้วยวะเนี่ย